อยู่นิ่งๆนะ
Okay.
เดี๋ยวไม่หล่อนะอยู่นิ่งๆนะ เริ่มหล่อละเริ่มหล่อละ อ๋อจักรจี้เหรอ ไม่ต้องกลัว นี่มาดูเลย อนุบาลสามหล่อแล้วนะทรงเนี้ย
คนหัวโลน
เหมือนหัวโล้นไม่โล้นแค่ผมสั้นลูก
ทำไมต้องสั้นอย่างนี้ทำไม
อืม เอ้าก็ต้องตัดสั้นเลยสิ
เขานักเรียนเหรอ
ครับ โอเคไหม โอเค
ซีโน่เรโอมาแล้วค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับน้องๆวันนี้ป้าเอ๋พาพี่ซีโน่กับน้องเลโอมาตัดผมนะครับ เพราะว่าจะใกล้เปิดเทอมแล้วใช่ไหม โรงเรียนจะเปิดเทอมแล้วเลยพาพี่ซีโน่กับน้องเลโอมาตัดผมร้านประจำนะครับ เข้าไปเลยครับ คุณลุงเขาเพิ่งมานะเพิ่งเปิดร้าน เรามาคนแรกเลยเห็นไหม อ่ะน้องเลโอจะตัดทรงอะไรครับวันนี้
ผมเรียนหัว
อ่ะตัดผมสั้นเลยได้ไหม
หัวนี่เราจะทำก่อน
Okay.
น้องเลโอตัดผมสั้นเลยไหมวันนี้
มาตัดหน้าตรงนี้
น้องเลโอพร้อมยังครับ ตัดทรงนักเรียนเลยนะ โอเคไหม
เหมือนเซโน่เลย
ได้ไหม นะ
ได้ไม่ได้
ไม่ว่ากันนะ ทรงนักเรียนเลยนะอนุบาลสามแล้วโอเคป่ะหรือว่าจะยังไง
ไม่นะ
ฮะเราจะตัดทรงไหนครับอนุบาลสามตัดทรง อ่าไม่สนเขายังไม่พร้อม กลัวไม่หล่อเหรอลูก
Okay.
เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูน้องลีโอตัดผมกันนะครับ อืม เดี๋ยวตกลงกันว่าจะตัดผมสั้นไม่กล้าเหรอ หล่อปีเลยอะ
หล่อยัง
หล่อแล้ว
เขาไม่ใช่หล่อแล้ว
ใกล้หล่อแล้วโอ้โห
ดูว่าเราหล่อเลย
ใช่เพื่อนจะจำได้ไหมอ่ะนะเพื่อนที่ห้องจะจำได้ไหมครับ สงสัยเพื่อนที่ห้องจำไม่ได้แน่เลย พี่น้อยตัดผมทรงอะไรครับวันนี้
นักเรียน
นักเรียนนะตอนนี้เราอยู่ปอะไร
อสอง
ขึ้นปสองใช่ไหมครับ
มันจะที่ไหน
อ๋อจักรจี้ตัดแล้วจักรจี้เหรอ อยู่อยู่นิ่งๆนะ
Okay.
เดี๋ยวไม่หล่อนะอยู่นิ่งๆนะ เริ่มหล่อละเริ่มหล่อละ อ๋อจักรจี้เหรอ ไม่ต้องกลัว นี่มา เออ อนุบาลสามหล่อแล้วนะทรงเนี้ย
คนหัวโลน
เหมือนหัวโล้นไม่โล้นแค่ผมสั้นลูก อื
ตรงนี้มันสั้นอย่างนี้ทำไม
ม เอ้าก็ต้องตัดสั้นเลยสิ
สำนักเรียนเหรอ
ครับ โอเคไหม โอเค เพื่อนจะได้จำไม่ได้
เสร็จแล้วเหรอ
ยังยังยังใจเย็นๆใจเย็นๆเพื่อนจะได้จำไม่ได้ไง
เราไม่อยากให้เพื่อนจำได้เหรอ
ดีไหมเพื่อนจำไม่ได้ เดี๋ยวเพื่อนสงสัยเด็กนักเรียนใหม่หรือเปล่าคนเนี้ย ครั้งแรกของน้องเลโอนะครับตัดผมสั้น
Okay.
หล่อไหม
Okay.
ให้เพื่อนๆโหวตว่าหล่อหรือไม่หล่ออ้าวตัดผมแลบลิ้นด้วยเหรอ
กินผม
อยากกินผม มันกินไม่ได้นะผมอะ อะไรนะ
หัวจะโล้น
ยังอันนี้เขาเรียกผมสั้นไม่ใช่ผมหัวโล้น
ใช่ไหมเนี่ย
น้องถามว่าหล่อไหม อ่าพี่โน่บอกหล่อ ชอบไหม อ่ะอยู่นิ่งๆนะครับอยู่นิ่งๆนะ อืม นี่ทรงใหม่ โอ้โห เป็นไงล่ะ น้องๆครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าหล่อไหม
อ่าเดี๋ยวฉีดน้ำก่อนนะ
อ่าเดี๋ยวฉีดน้ำเลยให้ลุงเขาฉีดน้ำหน่อยครับ
Okay.
มีจะน้ำ
อ่าเย็นสิ
น้ำเย็นจัง
เย็นไหม
อ่าเดี๋ยวนะ
หลับตาไว้หลับตาไว้ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับเพื่อนๆว่าน้องเลโอจะตัดผมออกเป็นยังไง
Okay.
อ่าใจเย็นรอก่อนรอก่อน
เอาแป๊บ
แป๊บนึง
นี่ทีนี้ก็ลงเดี๋ยวก่อนนะอย่าเพิ่งนะ
ให้ลุงเขาปัดให้เรียบร้อยก่อน
Okay.
เดี๋ยวคัน
อ่านั่งดีก่อนนั่งดีก่อน
อืม
นั่งดีก่อนนะ
โอ้โหเป็นไงครับเพื่อนๆน้องเลโอตัดผมใหม่ หล่อไหมครับหล่อ อื
Okay.
ม อ่าเดี๋ยวคุณลุงเขาแต่งผมให้อีกนิดนึงอ่านั่งดีๆนะนิ่งๆ
อร่อย
เป็นไงโอเค อ่ะ
อร่อย
พี่โน่พร้อมยังครับ ไป
ทำนักเรียน
ครับเหมือนเดิมเราทรงนักเรียนไม่ใช่สิของเราลองทรง
Okay.
อ่ะปสองแล้วลองทรง
ผมสั้น
ครับลองทรงสั้น
ไม่ดูเลย
ขึ้นปสอง
Okay.
เพื่อนๆเท่ไหมครับ โอ้โห อืมพี่โน่เขาชินแล้วพี่โน่อ่ะเขาตัดบ่อย
นี่หน่อยให้หลังแก
นี่พี่โน่เขา โอ้โห ไม่เจ็บพี่โน่เขาชินแล้วตัดอะ เพื่อนๆเดี๋ยวมาลุ้นนะครับว่าน้องซีโน่จะตัดผมหล่อขนาดไหนนะครับ
ป๊าลองเจ็บมันจะมันจะยังไง
อืม เท่เลยทรงนี้ นี่เสร็จแล้ว เป็นไงครับชอบไหมทรงนี้ โอ้โหยังหล่ออ่ะ อืม ให้คุณลุงครับ อ่า นิดเดียวเสร็จแล้ว แต่งอีกนิดนึง แต่งอีกนิดนึง พี่ชิโน่หล่อไหม ใครหล่อกันสองคน ฮะ
ปาก
เหมือนเลยนะ เป็นยังไงปากเป็ด เสร็จแล้วมา โอเคมาเดี๋ยวให้ป๊าตัดด้วย ป๊าตัดด้วยอ่ามานั่งรอตรงนี้ก่อนครับ
Okay.
อ๋อตอนนี้น้องซิโน่กับน้องเลโอก็ตัดผมเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆเป็นไงครับ โอเคนะ
สบายมาก
สบายหัวเลยนะ โรงเรียนจะเปิดแล้วเดี๋ยวคุณครูเขาก็จะว่าเอาคราวนี้คุณครูไม่ว่าแล้วตัดผมเรียบร้อย
Okay.
โอเคไหมทรงนี้ โอเคนะครับมาไปมา
มันลืมของเล่น
เหรอ
ไม่รู้
ไปเดี๋ยวเรากลับกัน โอเคครับเปิดเลยครับ เปิดได้ไหม อ่ะเอ๊บโอ้ย
Okay.
เพื่อนๆครับเดี๋ยวน้องเลโอกับน้องซิโน่ก็จะกลับบ้านแล้วนะตัดผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
สำหรับคลิปนี้เราขอตัวลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามให้ช่องซีโน่เรโอ YouTube ด้วยนะคะบ๊ายบาย
bye bye เพื่อนๆเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ เป็นไงน้องเลโอดูซึมๆชอบไหมเนี่ยทรงเนี้ยชอบนะเพื่อนๆตกใจแน่
ไม่ ไม่เอาก่อน